สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้ก็จริงๆวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะวาดมาเมโกมะในรูปที่ป่วยนะครับ รูปคนป่วยสำหรับการ์ตูนก็จะมีถุงน้ำแข็งบนหัวนะครับ ก็จะวาดถุงน้ำแข็งก่อนเนาะ อันนี้ให้ดูว่าเป็นน้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำแข็งก้อนเหลี่ยมๆอยู่ด้วย มีน้ำแข็งครับ แล้วก็วาดเป็นตัวลงมานะครับ วาดเป็นขา ขาหน้า แล้วก็ขาหลัง เสร็จแล้วก็วาดเป็นตานะครับ ตาแบบอารมณ์ป่วยๆหน่อยนะครับ แล้วก็จมูกนะครับ มาเมโกมะแบบป่วยๆ มีแบบเป็นไอความร้อนขึ้นด้วย หน้าแดงด้วยนะครับ คนป่วยนะครับ นอนอยู่บนนอนอยู่บนก้อนน้ำแข็งสี่เหลี่ยมเหมือนกัน อ่ะ ก้อนน้ำแข็งก็ลอยน้ำอยู่ครับ เสร็จเรียบร้อยมาเมโกมะป่วย ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้ ดูแล้วลองหัดวาดตามดูได้นะครับ สวัสดีครับ